สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชายออนทัวร์ กับบรรยากาศเปิดกล้อง คายอ้อเริ่มแล้วนะครับ กับบรรยากาศใหญ่โต โอฬาร มากเลยทีเดียว เริ่มต้นด้วยบอสโจและแม่สุภาพและเพื่อนๆได้ขี่คลองช้างเข้าโดมเข้าพิธีเปิด กล้องในวันนี้ก็ ดูแล้วก็ใหญ่โตมโหฬารเลยทีเดียว กับบรรยากาศเปิดกล้องหนัง คายอ้อเริ่มแล้วนะครับ กับบรรยากาศนี้ก็ เต็มไปด้วยความ เต็มอกเต็มใจบรรดา เครือข่ายต่างๆและดารานำแสดงและนักร้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่างกันมาครบท่านเลยทีเดียว ต่างค่ายก็มา ต่างค่ายต่าง วง และญาติผู้ใหญ่ต่างๆที่เคารพนับถือก็ เข้ามา ร่วมแสดงความยินดีและเปิดกล้องในวันนี้ด้วยนะครับ นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือแล้วก็ยังมีนักร้องศิลปินต่างค่าย ต่างกันมาร่วมเปิดกล้องในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับถือบรรดา แฟนๆพ่อๆแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายแล้วก็นักร้องในวงสาวน้อยก็มาเต็มกันวันนี้ก็ มาร่วม เปิดกล้อง คายอ้อด้วยกันก็ บรรยากาศคลึกครื้นเลยทีเดียว ไม่ว่าน้องอุ๋งอิง นักร้องแล้วก็จะมีนักร้อง นักแสดงนำ มาสมทบ พร้อมครูบาอาจารย์ต่างค่าย ต่างคณะหมอลำมาร่วมยินดี ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร่วมเปิดกล้อง ในวันนี้ก็ อบอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว ก็สำหรับวันนี้ผมสมชายออนทัวร์ยี่สิบสี่ก็มาเก็บบรรยากาศ ในช่วงเช้า ไปเปิดกล้อง ก็จะมีศิลปินนักแสดง นำเข้ามาเปิดกล้องตามกันหนาตาเลยทีเดียว พร้อมๆกับ นักร้องต่างค่ายศิลปินต่างค่าย ก็วันนี้ก็ อุ่นหน้าฝาคั่งเลยทีเดียว ก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกของ คณะหมอลำ และเป็นหมอลำเป็นผู้สร้าง เป็น คนแรกเลยทีเดียวเลยว่าจะเป็นอย่างไร กับ หนังเรื่องนี้ซึ่ง ว่ากันว่า มีแนวโน้ม จะมาแรง ห้าร้อยถึงพันล้านหรือไม่ก็ค่อยติดตามกันแล้วกัน ก็ดูแล้วก็ อลังการเลยนะครับกับบรรยากาศ เปิดกล้องในวันนี้ ก็ไม่ว่าจะครูบาอาจารย์ หัวหน้าคณะหมอลำ และก็หัวหน้าค่าย เพลงค่ายหมอลำก็มากันครบครันเลยทีเดียว ก็หวังว่าแฟนๆสาวน้อยและ เอฟ ซี เหล่าหญิงคงจะร่วมยินดีและร่วม สาธุอนุโมทนา เป็นแรงบันดาลใจให้เรื่องนี้ดังปังๆหวังว่าแฟนๆสาวน้อยและ เอฟ ซี เหล่าหญิง ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาครบครันเลยเดียว โดยเฉพาะ ป๋าสอ ของปฐมบันเทิงศิลป์ก็มาร่วม แล้วก็ศิลปินแห่งชาติปอฉลาดน้อยส่งเสริมก็มา มาร่วมกัน เปิดกล้องในวันนี้ด้วย ต่อจากนั้นก็บอสบอสโจก็ ให้สื่อสัมภาษณ์ ในการ สร้างหนังเรื่องนี้ โดยมีเงื่อนไขอย่างไรมีอะไรแรงบันดาลใจก็ คอยไปติดตามทางช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมสมชายอ่อนทัวร์ก็เอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ พ่อแม่ เอฟ ซี กีฬาอุ๋งอิงและ เอฟ ซี สาวน้อย ขอให้ บอสและซอนุช ให้สร้างหนังเรื่องนี้ให้ดังปังๆยอดทะลุ หลักร้อยล้านพันล้าน ต่อไปกันแล้วกันครับ ผมสมชายอ่อนทัวร์ก็ขอบคุณอีกครั้งกับยอด subscribe และก็ยอดวิวยอด แชร์ยอด ไลค์ กับช่องเล็กๆน้อยๆวันนี้ก็เก็บบรรยากาศเล็กๆมาฝากแฟนๆก็ ยินดีด้วยนะครับสวัสดีนะครับ